ดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เข้ามานะคะสำหรับวันนี้พี่กันมีหัวข้อมาฝากนะคะ เป็นหัวข้อที่คิดว่าคุณแม่หลายท่านก็น่าจะรอคอยนะคะ เป็นหัวข้อเรื่องของเมื่อเราออกไปนอกบ้าน เอานมแม่ออกไปนอกบ้าน หรือว่าไปปั๊มนมที่ทำงานนะคะ เอากลับมาบ้านจะเก็บยังไง น้ำนมแม่ที่ได้มาจะสามารถเก็บสต็อกได้ตามอายุที่กำหนดน้ำนมแม่ไม่เสียนะคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ กรณีคุณแม่ที่ต้องใช้นมสต๊อก หรือว่าคุณแม่ที่เป็นแม่ปั๊มล้วน คุณแม่ที่ต้องไปทำงานเนี่ย การเก็บน้ำนมเป็นสิ่งสำคัญที่คุณแม่จะต้องเก็บให้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่นะคะ เราเก็บอายุการเก็บนานเกินไป ส่งผลให้นมเสียนมบูดและนำมาให้ลูกกินนะคะ กลายเป็นเกิดผลร้ายกับลูกนะคะ ก็อาจจะมีการติดเชื้อที่ลำไส้ท้องเสียนะคะ ดังนั้นก็เลยจำเป็นที่แม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยต้องรู้นะคะ ต้องรู้อายุการเก็บน้ำนมค่ะว่าน้ำนมของเราไว้ในที่ต่างๆเนี่ยจะมีอายุกี่วัน กี่เดือนนะคะ หรือกี่ชั่วโมงค่ะนะคะ ทีนี้นะคะ คุณแม่คุณแม่ที่ต้องทำงานนอกบ้านไหนไหนใครต้องทำงานนอกบ้านบ้างนะคะพี่การนะคะก็คือต้องไปทำงานนอกบ้านนะคะ การเก็บน้ำนมแม่ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเราคาดหวังว่าเวลาเราไปตับปั๊มนมที่ทำงานใช่ปะเราก็จะต้องเอาน้ำนมกลับมาให้ลูก เอออ่าเดี๋ยวพี่กันจะให้ดูตารางนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นอายุการเก็บน้ำนมนะคะ กระเป๋าเก็บความเย็นนะคะ ที่มีเจลหรือ ไอแพ็ค อุณหภูมิในกระเป๋าน้อยกว่า สิบห้า องศา เก็บได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้มีคุณแม่ถามพี่กันบ่อยมากนะคะ ทั้งนมปั๊มสดแล้วก็นมที่ละลายแล้ว ทีนี้มันเป็นปัญหาสำคัญมากเลย คุณแม่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่จะมั่นใจได้อย่างไรนะคะ ว่า เราอะอุณหภูมิในกระเป๋าเก็บความเย็นเราจะต้องมันน้อยกว่า สิบห้า องศา เออเคยสงสัยกันไหมเนาะพี่กันก็แบบแม่บางคนก็คือไม่ก็ไม่ได้คิดว่าต้องเป๊ะขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากการไว้กระเป๋าอุณหภูมิในกระเป๋าเก็บความเย็นนะคะ ดังนั้นแนะนำว่าในกระเป๋าเก็บความเย็นควรมีแท่งอุณหภูมิวัดนะคะ เพื่อเราจะได้มั่นใจในนมของเราที่จะไปสู่เอานำไปให้ลูกรัก ของเรานะคะ อย่างกระเป๋าเก็บความเย็นของของ Bkool นะคะ ของพี่กันตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Me to You นะคะ เดี๋ยวพี่กันจะให้ดูใกล้ๆนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ผ้าจะลื่นๆนะคะ กระเป๋าเก็บความเย็นใบนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ใส่โน้ตบุ๊กหรือว่า iPad ได้นะคะ จะมีช่องนะคะ เป็นกระเป๋าเก็บความเย็นที่แยกระหว่างเอ่อตัวเก็บความเย็นกับตัวกระเป๋านะคะทำให้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีน้ำแข็งหรือว่าไอน้ำนะคะ ออกมาโดนเครื่องปั๊มนมนะคะปากปากกระเป๋ากว้างมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เหมาะกับ ใส่นะคะ เครื่องปั๊มนมขนาดใหญ่ เอส หนึ่ง เอส วัน เอส ทู นะคะ คือสเปกตานะคะ หรือว่ารุ่นที่ใหญ่นะคะอันนี้นะคะ อันเนี้ยอย่างพี่การที่การใส่สเปกตานะคะ อ่า แล้วเขาก็จะมีกระเป๋าเก็บความเย็นอยู่ข้างในนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กันจะหยิบกระเป๋าเก็บความเย็นออกมานะคะ กระเป๋าเก็บความเย็น S Cup ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้นะคะพี่กันใส่ iPad นะคะแล้วก็ ใส่นมนะคะแล้วก็กลวยปั๊มไว้นะคะตั้งแต่แปดโมงเรามาดูกันว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้สองทุ่มนะคะก็ประมาณสิบสองชั่วโมงเนาะ พี่กันใส่ไว้แต่เช้านะคะ อันนี้นะคะเปิดพร้อมๆกับคุณแม่นะคะ อ่าอันนี้นะคะพี่กันก็นมสต๊อกใส่ไว้นะคะสองถุงนะคะ ใส่กล้วยปั๊มนมนะคะไว้นะคะ อ่ามาดูอุณหภูมิก่อนเลยพี่กันลืมดูนะคะอันนี้นะคะจะเป็นประหลอดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะประหลอดจะดูตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสีแดงขึ้นตรงน้อยกว่าสิบนี่ค่ะแสดงว่าก็คือน้อยกว่าสิบองศาหรือว่าเราเอาที่สิบห้าองศาน้อยกว่าสิบห้าองศาแสดงว่าน้ำนมถุงเนี้ย ที่เราแช่ไว้เนี่ยก็สามารถนำไปเก็บ นะคะนำไปเก็บเป็นสต็อกนมแม่ได้ อ่านะคะเนี่ยใน ในกระเป๋าเก็บความเย็นรุ่นนี้นะคะมี ทู ยู นะคะที่สิ่งที่จะได้มากับกระเป๋าเนี่ยก็มีทั้งกระเป๋า S Cup ความเย็นตัวนี้นะคะแล้วก็ iPad นะคะสองชิ้นนะคะประหลอดวัดอุณหภูมิในกระเป๋า หนึ่งชิ้นประหลอดตัวนี้นะคะเป็นประหลอดจากประเทศอังกฤษแล้วก็จดสิทธิบัตรโดย Bkool โดยเฉพาะเลยนะคะ เวลาเราใส่นะคะเราก็เสียบไว้อย่างนี้ เราจะเหน็บไว้อย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปกันเก็บก่อน เก็บนมก่อนนะคะ ชอบจังเนี่ยแบบแบบเย็นยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะคะเนี่ยพี่กันใส่ไว้ตั้งแต่เช้าก่อน คุณแม่ขึ้นห้องนอนนะคะขึ้นห้องนอนแล้วที่บ้านไม่มีตู้เย็นนะคะพี่กันก็แนะนำเลยค่ะว่าคุณแม่ก็สามารถนะคะนำไอซ์แพ็คนะคะที่แช่แข็งใส่กระเป๋าเก็บความเย็นนะคะแล้วก็นำถ้ากรณีน้องไม่ได้กินเต้าก็ใส่นมสต๊อกขึ้นไปไว้บนห้องได้เลยอย่างเงี้ยก็ง่ายต่อการที่เราจะให้น้องกินนะคะ เหมาะมากนะคะอันนี้นะคะ แล้วตัวกระเป๋านะคะพี่กันก็ชอบอีกเพราะว่าจริงๆแล้วพอหลังจากเลิกปั๊มนมกระเป๋าตัวนี้ก็จะกลายเป็นกระเป๋าเป้ที่ใส่สัมภาระได้มากเลยนะคะตอนที่เราปั๊มนมใช่ไหมคะกระเป๋าก็ใส่ได้ทุกอย่างและเครื่องปั๊มกระเป๋าเก็บความเย็นยังใส่ของได้อีกหลายอย่างนะคะก็จะมีช่องใส่ iPad Notebook นะคะชอบมากคืออย่างพี่กันพี่กันพก iPad ไปทำงานเนี่ย ก็จะมีช่องตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ ช่องตรงนี้เออแล้วช่องเนี่ยคือไม่ต้องกลัวว่า น้ำหรือว่าไอน้ำจะขึ้นมาโดน iPad ของเรานะคะไม่ซึมออกมานะคะ มีช่องใส่ของอันนี้ใส่น้ำนะคะ สองข้างนะคะ เป็นพี่กันพี่กันจะพกน้ำข้างหนึ่งแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ ช่องใส่ของนะคะ มีทั้งหน้าและหลังค่ะ โอ้โห ช่องเยอะมากนะคะ ในกระเป๋าก็ยังมีช่องซิป สำหรับใส่ของอีกนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวพี่กัลเปิดให้ดู คือช่องแบบโอ้โห ถูกใจแม่ค่ะ มนุษย์แม่ของเรา พอพอไม่ได้ใช้ปั๊มนมก็ใช้พกสัมภาระนะคะ ไป นะคะ ถือว่าจัดว่าคุ้มนะคะ ใบนี้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่คลอดลูก ปั๊มนม จนเป็นมนุษย์แม่ที่ต้องวิ่งตามลูกนะคะ สัมภาระก็อาจจะต้องเยอะนิดนึงนะคะ กระเป๋าเก็บความเย็นใบนี้นะคะ คือ ทางเอ่อทาง Bkool นะคะ การันตีเลยว่าเก็บความเย็นที่อุณหภูมินะคะ น้อยกว่า สิบ องศาได้นานถึง สิบแปด ชั่วโมง โอ้โห เนี่ยใครจะเดินทางไกลและที่ถามพี่กันว่า จะเอานมไปยังไง แนะนำเลยนะคะ ต้องกระเป๋าเก็บความเย็น Bkool เนี่ย โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์บางทีเดินทางไม่ไกลมากแต่ว่ารถติด อันเนี้ยก็ต้องพกไปนะคะ ฝากติดตามเพจพี่กัลนมแม่นะคะ ติดตามนะคะ เพจของ Bkool ผู้สนับสนุนการไลฟ์ในในครั้งนี้นะคะ ก็กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ